ปลาฉลามกับเพื่อนตัวจิ๋ว ในท้องทะเลลึกแห่งหนึ่ง มีแสงสีและปะการังที่สวยงาม มีปลาฉลามตัวหนึ่งชื่อปีโป้ ปีโป้มีนิสัยที่ไม่เหมือนใคร เขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักสำรวจ แต่ไม่มีใครเห็นด้วยกับเขาเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ปีโป้ได้ยินเสียงดังมาจากใต้ทะเลลึก เขาจึงตัดสินใจว่าจะลงไปดู ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้ ช่วยข้าหน่อย อ้าว เจ้าม้าน้ำ เจ้าไปทำอะไรในซอกหินนั่นล่ะ ไว้เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังนะ มาช่วยข้าก่อน ข้าออกไม่ได้ ได้ได้ พอปีโป้ได้ช่วยม้าน้ำออกมา ม้าน้ำก็ได้แนะนำตัวเอง และเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับปีโป้ฟัง ข้าขอบใจท่านมากนะ ที่ช่วยเหลือข้า ข้าชื่อจิ๋ว เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อปีโป้ ว่าแต่ว่าเจ้าทำท่าไหนถึงได้ติดซอกหินได้ล่ะ คือข้ากำลังหาทางออกจากเขาวงกตใต้ท้องทะเลนี้ แต่ว่าหินมันขวางทางอยู่ ข้าก็เลยค่อยๆเบียดออกมา แต่ผลสุดท้ายก็อย่างที่เจ้าเห็นนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ ข้าเข้าใจแล้วล่ะ นี่ปีโป้ ที่ใต้ท้องทะเลมีที่ซ่อนสมบัติอยู่นะ และยังมีความลับอีกมากมายเลย เจ้าอยากรู้ไหม ถ้าเจ้าสนใจเราไปสำรวจด้วยกันไหม ไปสิ ข้าอยากออกสำรวจใต้ท้องทะเลแห่งนี้มานานแล้ว แต่ข้าก็ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนข้าเลย เช่นนั้นวันนี้เราไปเลยไหม เราเป็นเพื่อนเจ้าเอง ดีเลย เช่นนั้นเราไปกันเลยไหม ไปเลย และทั้งสองก็ได้พากันว่ายน้ำลงไปใต้ท้องทะเลลึก และพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับฝูงปลากระเบน ปลากระเบนเมื่อเห็นหน้าปีโป้ ก็ไล่เอาหางที่แหลมคม และมีพิษไล่แทงปีโป้ เพราะว่าพวกเขาทั้งสองไม่ถูกกัน ส่วนเจ้าจิ๋วนั้นก็ว่ายน้ำได้โดยปกติ ปลากระเบนไม่ได้ไล่ เจ้าจิ๋วก็เลยไปรอปีโป้อยู่ข้างหน้า พอปีโป้วิ่งหนีปลากระเบนไปถึงที่ปลอดภัยแล้ว เขาก็มองเห็นเจ้าจิ๋วก็เลยรีบไปหาเจ้าจิ๋ว เมื่อทั้งสองมาเจอกันก็หัวเราะกันใหญ่ ปีโป้ก็เลยอวดความเก่งให้กับเจ้าจิ๋วฟัง แต่ว่าทันใดนั้นปีโป้ก็รู้สึกว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในตัวเขา ปีโป้ตัวใหญ่และมีความรู้สึกไว เขาจึงพูดขึ้นว่า คราวนี้อะไรอีกล่ะ อะไร ข้ายังไม่เห็นมีอะไรเลย เหมือนข้ากำลังโดนไฟช็อตเลย เจ้าคิดมากไปเองหรือเปล่า ข้าไม่เห็นมีอะไรเลย ปีโป้ ปีโป้ ปลาไหลไฟฟ้า วิ่งเร็วๆ แล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันวิ่งไป โดยไม่ได้ดูทางเลย พอรู้ตัวอีกที พวกเขาก็อยู่ในเขตที่ทะเลมีคลื่นพายุเกิดขึ้นบ่อยๆ ปีโป้ แถวนี้เป็นเขตที่ชอบเกิดพายุทะเลนี่ ระวังด้วยนะ และเจ้าคอยจับข้าไว้ด้วย เดี๋ยวข้าจะปลิว แต่เจ้าจิ๋วพูดยังไม่ทันจบ ก็มีคลื่นทะเลพัดกระหน่ำมาอย่างแรง โอ้ เจ้าจิ๋ว เจ้าอยู่ไหน เจ้าจิ๋ว ข้าอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ไหนล่ะ ข้าก็แอบอยู่ข้างๆเจ้านี่ไง โอ้ย ทำให้ข้าตกใจหมด คิดว่าเจ้าหนีไปเสียก่อนแล้ว ข้าไม่หนีไปไหนหรอก เพราะข้ามีที่ให้แอบ ฮ่าฮ่าฮ่า เช่นนั้นเราก็ไปกันต่อเลยนะ จ้า แต่ไปไม่ถึงไหน พวกเขาก็ได้เจอกับปลามังกรที่แสนฉลาด พวกเจ้าบังอาจมาในเขตของข้างั้นหรือ เปล่าจ้า พวกเราไม่ได้ตั้งใจมา พวกเราเพียงแค่ผ่านมาทางนี้เฉยๆ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าพวกเจ้าผ่านมา มันก็ต้องมีค่าผ่านทาง พวกข้าไม่มีค่าผ่านทางให้ท่านหรอก เช่นนั้นพวกเจ้ามาจากทางไหน พวกเจ้าก็กลับไปทางนั้นเลย มันมากไปแล้วนะ เจ้าปลามังกร ในท้องทะเลแห่งนี้เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งสักหน่อย ข้าไม่ได้หมายความว่า ท้องทะเลเป็นของข้า แต่ที่นี่คือถิ่นของข้า ปลามังกรพูดยังไม่ทันจบ เจ้าจิ๋วก็ไปกระซิบข้างหูปีโป้ว่า ปีโป้ ปีโป้ ฉันจับแขนนายไว้แล้ว นายรีบว่ายน้ำไปให้ไวเลยนะ ได้สิ เจ้าจับแขนข้าไว้แน่นๆนะ ไปเลย ทันใดนั้น ปีโป้ก็ได้ว่ายน้ำหนีออกมาจากปลามังกรอย่างไว จนเขารู้ได้ถึงความปลอดภัย เขาจึงหยุดและพูดคุยกับเจ้าจิ๋วว่า คงไม่มีใครตามมาแล้วสินะ เจ้าว่ายมาสักไกลเลย คงไม่มีใครตามมาหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเอาซะเหนื่อยเลย เออ นั่น เจ้าปีโป้ ข้าจำนั่นได้แล้ว อะไร เจ้าจำอะไรได้ นั่นไง ปะการังสีนี้ สีที่สวยไม่เหมือนใคร ก็ใช่ มันคือปะการังสีสวยแปลกๆ เจ้ามีอะไรก็พูดมาสิ ถ้าเราผ่านปะการังแห่งนี้ไปนะ พวกเราก็จะเจอที่ซ่อนสมบัติแล้ว แต่ว่ามันมีก้อนหินปิดอยู่ ซึ่งข้าเองก็ยกไม่ไหว ถึงว่าเจ้าถึงได้ชวนข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่า เปล่าสักหน่อย เรื่องนี้ข้าไม่ได้คิดเลย โอเค ข้าเชื่อเจ้า และทั้งสองก็ได้ว่ายน้ำผ่านปะการังนั้นไป พวกเขาได้เจอกับก้อนหินขนาดใหญ่ และเขียนจารึกถึงประวัติศาสตร์หลายร้อยปี พวกเขาได้อ่านเรื่องราวและพากันขยับก้อนหินออก เจ้าจิ๋วจึงอุทานขึ้นว่า ว้าว ปีโป้ สมบัติทั้งนั้นเลย สวยงามมากจริงๆ ใช่ สวยงามมากจริงๆเลย แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะ ปีโป้ พวกเราจะขนไปกันหมดไหม พวกเรามาสำรวจและผจญภัย แค่นี้ก็พอแล้ว ถึงพวกเราเอาสมบัติไป พวกเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอย่างไร ในเมื่อความสวยงามมันไม่ใช่ตัวของข้า ข้าว่านะ ปล่อยให้มันอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว ก็จริงของเจ้านะ ข้าว่าถ้าข้าเอาสร้อยคอทองคำมาใส่สักเส้นหนึ่ง ข้าก็คงจมลงไปใต้ทะเลแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าสมบัติพวกนี้มันมีค่า แต่มันไม่ได้มีค่าสำหรับพวกเราเลย เช่นนั้นพวกเราไปขยับก้อนหินปิดไว้ดังเดิมดีกว่านะ ก็ดีเหมือนกันนะ ป้า พวกเรากลับกันดีกว่าเนาะ และพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันว่ายน้ำไปสำรวจพื้นที่อื่นๆใต้ท้องทะเลกันต่อ โดยไม่สนสมบัติเลย พวกเขาได้มองเห็นความสุขมิตรภาพระหว่างการสำรวจ พร้อมกับการผจญภัยในครั้งนี้ ทำให้พวกเขาสนิทกันและกลายเป็นเพื่อนซี้กันตลอดมา ไม่ว่าพวกเขาจะไปไหนมาไหน พวกเขาก็จะไปด้วยกันเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพเพื่อนพ้องไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในฐานะเดียวกัน ถึงต่างฐานะต่างเผ่าพันธุ์ก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ จบแล้วนะคะ